ครับเจ้าเตยเสิร์ฟไปเจ้าเก่งเปิดหนึ่งเจ้าดียกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้ย โอ้โหตีเต็มข้อล่อเต็มเดี่ยวแล้วครับ ได้ดูสมใจนะครับ เอฟ ซี ที่รอคอยดูเจ้าเก่งเตยเละ เปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าจ๋อปักเข้าให้ เตยเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เจ้าดีดีเสิร์ฟมาเจ้าจ๋อเปิดหนึ่งเจ้า ปักเข้าให้โอ้โห เอาละครับห้าต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด ลูกทัดเน็ตลงนะครับเอาแล้วครับ หกต่อเจ็ดนะครับเจ้าเตยซัมติงตามอยู่นะครับ เอาเจ้าเก่งเปิดหนึ่ง ดียกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเปิดแตกแล้วครับนี่แหละครับฉายาเจ้าจ๋อนะครับแอดมินตั้งให้นะครับ เตะระเบิดเปิดแตกนะครับ แปดต่อหกนะครับเอาดีดีเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม หกต่อแปดนะครับเปิดเอา ตะกร้อลูกออกนะครับเจ้าดีดียื่นขาไปรับนะครับ เจ็ดต่อแปดห่างกันแต้มเดียวนะครับเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกไปแล้วเอาดีดีเปิดหนึ่งเอายกสองเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อย แปดต่อเจ็ดนะครับเจ้าดีดีกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกมาเสิร์ฟมาแล้วเจ้าจ๋อเปิดหนึ่ง เอาแล้วเจ้าเตย เอา แต้มเจ้าเตยซัมติงอะไรเป็นฝ่ายลูกเจ็ดต่อแปดเสิร์ฟไปแล้วดีดีเปิด เอายกโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับแปดต่อแปด แปดต่อแปดนะครับ เปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้โอ้โห ดีดีบ้านมะขามกำลังจะส่งลูกมามาแล้วโอ้โห มาริ้วๆแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับ
สุดเอื้อมของทันครับมองดูแล้วว่ามันช้าเกินครับ มาอีกแล้วครับโอ้ยนี่วิ่งทันครับขาซ้ายลูกนี้ครับ เอาสิครับเอายกเดียวโอ้โห หายกันครับคนละลูกครับ
เอาแล้วครับ โดนตังทอนนะครับ สิบต่อแปดนะครับดีดีกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกมาอีกแล้วเปิดแตกอีกแล้วเอาแล้วครับเจ้าจ๋อต้องแก้ไขโอ้โห แปดต่อสิบนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเก่งเปิดเข่า ดีดียกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้เอา โอ้ย เก้าต่อสิบครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งยกสองเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โห สิบต่อเก้านะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง
ซ้ายเหมือนกัน
เอายกเจ้าจ๋อเขียวไปเรียบร้อย เก้าต่อสิบนะครับ
เสิร์ฟเหรอเอาใหม่เลยครับเมื่อกี้ออกประมาณนิดเดียวนะครับประมาณสามวาครับ
เอาเสิร์ฟไปโอ้
โอ้สิบเท่านะครับ
แต้มเท่ากันนะครับสิบต่อสิบ เอาแล้วครับ เอาละครับเจ้าจ๋อเสิร์ฟเป็นแต้มสองลูกติดนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิดเข่า เอายกขึ้นมาเจ้าเก่งปักเข้าให้เรียบร้อย มะขามกำลังจะได้เสิร์ฟนะครับเจ้าดีๆนะครับแต้มตามอยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมา ลูกลงนะครับ เอาดีๆเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาแล้วเอายกเจ้าจ๋อปักเข้าให้โอ้ ตะกร้อสายเถื่อนชิงเงินรางวัลนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับเจ้าเตยซัมติงกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกไปนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าเก่งปักเข้าให้ แต้มเท่ากันนะครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
ไม่รู้นะครับตอนนี้อยากให้จบเกมเร็วๆนะครับเพราะเหนื่อยแล้วครับ
เจ้าดีดีเสิร์ฟมาเปิดแตกนี่แหละครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด เกมไม่เกม เสิร์ฟมาแล้วเอาแล้วครับเปิดอยู่ที่เจ้าเตยเจ้าจ๋อเตะเอา เปิดอยู่ เตะโอ้โห เอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสองดูที่เจ้าจ๋อจะตีเสมอได้หรือไม่นะครับ
ตอนสุดข้ามเขียวก็เคยทำสอง
เอาเสิร์ฟไป แล้วครับเสิร์ฟไปมุมเดิมนะครับมุมที่เสิร์ฟออกนะครับเจ้าจ๋อ เกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ด เกมไม่เกม ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วเจ้าเตยปักเข้าให้โอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบสองเจ้าเตยเสิร์ฟไปแล้วตัดยอดเอาเปิดหนึ่งเอาโยกเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โหเอี้ยวตัวเตะมาทางขาขวาเจ้าเตยนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่ห้าของทีมงานบ้านมะขามนะครับ เจ้าเก่งจะเป็นฝ่ายส่งลูกมานะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกม เสิร์ฟมาเอาเจ้าเตยเปิดหนึ่งยังได้อยู่เอายกเข้าไปเจ้าจ๋อปักเข้าให้ โอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ อยู่ที่เจ้าเตยเสิร์ฟไปแล้วเปิดเข่าเอายกเข้ามาเจ้าเก่งปักเข้าให้โอ้โห เกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครั้งที่หกเสิร์ฟมาเจ้าจ๋อเปิดแตกเรียบร้อย นี่นะครับเตะระเบิดเปิดแตกนะครับเจ้าจ๋อนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าเก่งบ้านมะขามกับน้องดีดี้นะครับเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเดินไปหาน้องดีดี้นะครับ กับน้องเก่งบ้านมะขามนะครับ นี่นะครับ น้องดีดี้กับน้องเก่งบ้านมะขามนะครับ